Endure they who endure อันนี้เจอยากเหมือนกันอันนี้เจอยากเหมือนกัน เก็บ maokai ไว้ โอเค มืออย่างนี้ดี มือหนึ่งได้เล่นมือสองมีเนี่ยได้เล่นคือดีครับ ไป ผ่าน ไป Ozzy อ้าว แชมป์นี่ <laughs> แชมป์ไอ้นี่นี่แชมป์รายการ ตัว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คนที่เป็นแชมป์อะครับแชมป์รายการที่ผมแข่งสิบสองชั่วโมงอะ
Fresh is worth at least twice as much.
ปิด stream ไปแล้ว Ozzy เหรอ ปิด stream ไปแล้วแล้วเล่นต่อเนี่ยนะ มีชื่อเขาอยู่ปะ มี มี friend list กันอยู่เลย Hi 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 <laughs> เขาจะเห็นข้อความผมปะไม่รู้
Sell into 'em!
ต้อง snipe stream เขาไม่เห็นข้อความผมอะ ไปร้อนต่อหลัง stream ถ้ามาแบบนี้ ถ้าคาริสตามาแบบนี้ The Beast Below แล้วกัน เพราะจะเป็นตัวที่บล็อกคาริสตาได้ไม่ให้เขาตี Grim's Beyond ด้วย จากสองไปห้าเก้า ตะกี้เขาอันดับที่เท่าไหร่อ่ะ เช็คหรอก
The rot must be cut away.
ทีเลย ต้องจริงจังแล้วได้ได้ได้ เฮ้ยจริงๆผมก็เล่นจริงจังทุกเกมแหละ แค่เกมไหนที่มันยากๆเกมไหนที่มันตึงๆผมก็ขี้เกียจเล่นแค่นี้เองไม่มีอะไร ใช้ Lore of the Depths ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ครับ จังหวะเพลย์แบบนี้ใช้ไม่ได้เลย วอริฟรีสด้วย Add กันยังไงเหรอ อืม แป๊บหนึ่ง วิธีการ add เพื่อน มัน มันไม่ต้องสอนก็ได้ add เพื่อนก็แค่กดตรงเนี้ย แล้วก็กดบวกตรงเนี้ย แล้วก็ใส่ Riot ไอ ดี กับใส่แท็ก ชื่อเราก็คือดูแท็กอย่างเงี้ย ชี้แล้วก็ดู คาริซ่า level up ก่อน แต่ก็ตาย บล็อกแบบนี้เราได้ toss คาริสตาตาย อันนี้ตาย อันนี้ตายแบบหนึ่งหนึ่ง คาริซ่าก็ตายด้วย กำลังจะ deep แล้ว อีกนิดนึง deep แล้ว ไม่ใช่อีกนิดอะ deep แล้ว อันนี้ สิบสอง damage เข้าหน้าเขานะครับ แต่เขาน่าจะ drain สู้มาได้แหละ
Everyone's a garden.
ว้าว พยายามดูดเลือดคืนมาอยู่ อืม
The seas awaken.
เขาต้องลง Endure นะ หนึ่งลง Endure สอง Vengeance แต่ deck นี้ไม่มี Vengeance ถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ใช่จำไม่ผิด list มันไม่มี Vengeance อยู่แล้ว ต้องลง Endure แต่ผมสั่งตีด้วยทั้งหมดเนี่ยผมชนะเลย
I tire of waiting.
จี จี ครับ
Life triumphs.
ได้เจอด้วย อยู่ดีก็ได้เจอ โอ้โห อันดับขึ้นมา สองร้อย อันดับเลย อย่างเยอะ จี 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 ครับ ครับ <laughs> เอส เอล Karma ช่วงหลังไม่ได้เล่นแล้วอ่ะ มันช้าเกิน กว่าจะถึง win condition ได้มันช้าเกิน ก็เลยไม่ได้เล่น อ่า ออกไป ไม่เอา ไป เอ้า Error to connecting the platform ฟาก น่าจะพับจอเยอะไปหน่อย สอง damage ฟรี Endure อีกแล้วเหรอ เจอแต่ deck เนี้ยอย่างบ่อย เจอบ่อยมาก เจอทุกรอบไปเนี่ย แต่เราไม่มีการ์ดฆ่าคาริสตานะสิ โอ้โห คาริสตาบังคับ level up อืม ฆ่ามันยังไงดี กินไม่ได้ เลือดสี่ ไม่มีทางฆ่าได้เลย ไม่มีทางฆ่าได้เลยครับ ไม่มี ไม่มีวิธีฆ่าเลย เอ้ย มี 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 Vengeance ได้ Vengeance ได้ เออ Vengeance ได้ ไม่ให้จัว การ์ดหมดมือแล้วก็หมดไป ไม่ให้จัว ต่อไปมีห้า เจ็ดพอดีครับ เจ็ดพอดี ฆ่าได้ ฆ่าได้ Vengeance ฆ่าได้ Vengeance ฆ่าได้ อืม โอ้โห งี้ฆ่าใครดีอ่ะ งี้เลือกยากเลยนะ คือขวา ขวาเนี่ยมันกินเราได้เรื่อยๆ แต่ซ้ายเนี่ย โอ้ เอาซ้ายแล้วกัน ผมเอาซ้ายแล้วกัน มันน่าฆ่าทั้งคู่อ่ะ มันน่าฆ่าทั้งคู่จริงๆอ่ะ แต่ฆ่าคาริสตาไปก่อนแล้วกัน สู้ยาก เฮ้ย สวย
Blood and guts, golden glory.
ฆ่านี่ได้ เราจะ deep ยังอ่ะ
Going harvesting.
อีกเก้าจะ deep เฮ้ยฆ่าได้ด้วย สวย โอเค ทางนี้ง่าย ทางนี้ง่ายอยู่ มึงมีอีกตัว อ้ามันมีอีกตัวคุณผู้ชม ต้องกินมันอะ แต่ยังไม่ deep อีก กินยากอีก Grasp of Undying ได้ เอาให้ขวาสุดดูดเลือดง่ายกว่า อืม จริงๆเราปล่อยอันนี้ไปตายก็น่าจะ deep ได้นะ แต่เอาแบบนี้ดีกว่า ปิดเกมไปดีปะ เลือกปิดเกมไปดีไหม ใจร้อนปิดเกมเลยก็ได้นะ Terror of the Tide อ่ะมันยังปิดไม่ได้มันยังปิดไม่ได้คือบอกว่าปิดเกมก็จริงแต่จริงๆมันยังปิดไม่ได้ แต่ผมว่าดีกว่าวะ ผมว่าอย่างน้อยมันก็ดีกว่า ดีกว่าลงอันเนี้ยตัวเดียวมั้ง Why Feed เขาไม่เอามากันด้วย น้องปลาแง้มๆมีสองตัวโอเค
Everyone's a garden.
Holy crap ดีไปครับผมโกโก้ บอก บังคับดีไป น่าจะชนะแล้วมั้งจากที่เราขัดนู่นขัดนี่เขาเยอะๆคิดว่ามันมีแชมเปี้ยนแค่ตัวเดียวแล้วมันมีแชมเปี้ยนเล่นแค่ตัวเดียวด้วย ชนะแล้ว win
Can see the Demacian border from here.
จบแล้ว Endure น่าจะมีแหละแต่ว่า ไม่ขึ้น มันต้องใส่ดิ Endure หรือใส่ตัวชุบอย่างเดียว ชนะแล้ว เนี่ยเอาเนี้ยตีก่อน คือเอาตัวที่เราคิดว่าจะตีเข้าแน่ๆตีก่อนแต่จริงๆมันก็ตีเข้าทุกตัวนะ จบครับ ขาดห้าสิบขาดห้าสิบคือแพ้หรือชนะก็ได้มั้ง ถ้าเรายังแพ้ไม่ครบกี่ตากี่ตามันก็ยังสามารถที่จะเล่นต่อได้อันนี้ deck they who endure เป็น deck control เล่น Salvage ได้ deck ที่เขาเล่นก็คือ control they who endure ก็คือ deck ที่ผมเปิดให้ดูตะกี้ ตีได้ตายคู่ไม่เอา วันนี้เล่น deep ทั้ง ทั้งวันจริงๆนะ เล่นแต่ deep เนี่ย
I pull the string.
โอ้โห ฆ่าไม่ได้สาม mana ตัวนี้ บล็อกไม่ได้
Skitter out from the darkness.
จริงๆยังไม่ให้ต้องเข้าเลือดก็ได้
You dare!
หมายถึงว่า ยังไม่ต้องบล็อกก็ได้แต่ผมบล็อก Maokai มาสวย deck นี้มีการ์ด kill unit deck นี้มี มีลาซาด้วย
These old eyes still see
อ่าผ่าน ตัวนี้มันเป็นตัวขู่อะขู่ว่าอีลิสลงมาโดนนะ ลงมาตายนะสั่งตีมาตายนะอย่างเงี้ย คือขู่ ขู่ให้ตาย เขาไม่น่ามีการ์ดฆ่าสี่ mana มันไม่มีเดี๋ยวเราลง Maokai ไปแล้วก็ลงตัวเดดบลูม
For the homestead!
ไม่ต้องบล็อกเลย ออกไปเลย เอาคายไป ลาซามันจะเป็นตัวที่ แปด mana ครับ แล้วก็ฆ่าตัว unit ที่ Attack ต่ำสุด สอง ตัว อันนี้ได้ อันนี้ก็จะลากอีลิสมากินได้ ลากอันนี้มากินได้ ลากมากินได้หมดเลย ซึ่งเขามีไวฟีดเขาต้องเลือก แต่ถ้าเขามี Withering Wail ซึ่งมีอยู่แล้วก็ จี จี ก็คือโดน
ซ้ายเกินไปขวา
Trace ตัวนี้ไปตีไม่เหมาะ โดนบล็อก มันจะเอา Trace level up เก็บวิญญาณ หยาบอยู่ ถ้า Trace เก็บวิญญาณได้ก็ ยากครับ ต้องไม่ให้ Trace เก็บวิญญาณได้ ซึ่งมันก็ยาก ยากอีกแล้ว อีกเจ็ดจะ deep ก็คือ deep แล้ว
I know what lurks in the shadows.
สามสี่เหรอ เวนเจนกับแกร็บหายไปละ Lore of the Depths turn ต่อไปเป็น turn เจ็ด mana ลง Nautilus ได้ ผมว่าเราต้อง set up ลง Nautilus ว่ะ เราต้อง set up ลง Nautilus ลด cost ตัว Sea Monster deep แล้ว ผมต้องใช้ใบเนี้ย คือมันจะมีตัว Elusive ไง คุณผู้ชม Elusive มัน cost ห้าใช่ไหม ถ้าเราลดมันจะกลายเป็น cost สี่ แล้ว Nautilus เนี่ย มันก็จะได้ลงตัวนั้นได้ คือลง Nautilus เสร็จปุ๊บลงตัวนั้นต่อ ผ่านก็ได้ รอใช้ turn ต่อไปก็ได้ตัวเนี้ย ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องรีบใช้ก็ได้
Weak-willed fool.
เขาจะเอาให้ level up แน่เลย Trace อะ level up แน่นอนอะ Trace ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยว่าจะ level up ไหมมัน level up แน่นอน แล้วถ้ามันลาก Tryndamere มาเราจะลำบาก level up แน่นอน Maokai Maokai น่าจะได้เยอะอยู่นะ คือพูดถึงว่า Maokai น่าจะได้ level up เยอะอยู่อะ ผมน่าเอาตัวนี้มาบล็อกอันนี้มากกว่า ไม่น่าให้มันบล็อกแตกตัวมาเป็นแมงมุมเลย ไม่คุ้ม เพราะเสี่ยงที่อีลิสจะ level up ได้ deep บวกเซจูนี่แทนเมาคาย
Most of you.
ไม่ได้ครับ คิดถึง Legion ดิ Legion Shadow Ice จะไม่มี ใบนี้จะใส่ไม่ได้ ใบนี้เป็นตัวสำสำคัญมากของ deep ครับ
You dare!
จริงๆลงใบนี้ให้ให้เผา deck เลยก็ได้นะ คือถ้าลง Nautilus ไปยังไม่เผา ลง Nautilus ไปยังไม่เผา ผมว่าผมอยากเผา deck เขาก่อนว่ะ แต่ Nautilus ก็น่าลง ถ้าเผา deck เขาก่อนอะตัว Trace น่าจะไม่ได้ใช้ อืม ผมว่าเผา deck ดีกว่า
Protect our grove.
เผา deck ก่อนไปเลยดีกว่า เพราะเขาไม่ได้ control โดนเผา deck มามัน จี จี อยู่แล้ว ไป
Grow tall. Grow strong.
เผา deck ไปเลย เหลือสี่ใบสุดท้าย คือสี่ใบสุดท้ายเนี่ยไม่มีแชมเปี้ยนสักใบ ไม่มีแชมเปี้ยนเลยสักใบ คือผมไม่ชัวร์ว่าบนมือเขาอ่ะมีการ์ด unit อะไรสักอย่างอยู่หรือเปล่า มีการ์ดแชมเปี้ยนหรือเปล่า เพราะตัว Trace เนี่ยจะทำการดึงตัวแชมเปี้ยนมาครับ โอ้ shit
Sounds of prey excite them.
อ่า เขาจะตีด้วยแมงมุม
Smooth as silk.
อาจจะตายเพราะแมงมุมมะเนี่ย ใช่ผมอาจจะตายเพราะแมงมุม มาควายโดนฆ่าไม่ใช่ปัญหา การ์ดเขาหมดอยู่แล้ว เขาไม่ lethal เราเขาไม่ lethal อืม คือผมกลัว Endure มากเลย ตอนนี้ผมกลัว Endure มากคุณผู้ชม คือที่ผมไม่ใช้ Wild Freeze เนี่ย เหตุผลง่ายมากคือ เดี๋ยว mana มันจะไม่พอ กรณีที่ผมลง Nautilus ลงไป แล้ว Nautilus เนี่ย ถ้าโดน Vengeance หรือว่าโดนอะไรฆ่ามา มันจะได้ใช้ Mist Call ได้ แต่ไม่ชัวร์นะว่าจะติด Nautilus หรือเปล่า ถ้าติดได้ Nautilus ก็ดี มาแล้ว โอ้โห ไม่ได้ ผมอยากได้คอร์สต่ำๆ สองตัวเลย ไม่เป็นไร เรามีเรามีตัวบะเองเยอะมากครับ สู้ได้ เสียใจด้วย กลับเข้าเด็กไป จบ
We will heal these isles.
top สี่ร้อย ผมว่า list นี้แหละ ผมว่า list นี้น่าจะเป็น list ที่โอเคที่สุด ในตอนนี้อะนะ อาจจะเป็นเพราะเราเจอ deck Endure เจอ deck ช้าๆด้วยมันก็เลยโอเคอะครับ มันโอเคเพราะมันโอเค แต่มันก็จะไม่โอเคเพราะมันไม่โอเค เพราะมันไม่โอเค มันจึงไม่โอเค